ย โอ้โห ปลาหมึกตัวนี้นะคะ มีไข่ด้วยนะ โอ้โห น่ากินมาก เลิศ สุดยอด สุดยอดไปเลย เยี่ยมยอด เสิร์ฟ เยี่ยม ไป ลุย
โต๊ะ 10
โอ้ย เป็นแถวๆเลยนะคะ โอ้ น่ากินมากเลยเนี่ย เมนูนี้เมนูอะไรนะ
เกี๊ยวหมูหมึกระเบิดพิเศษกุ้ง
โอ้ ลูกค้าก็สามารถเลือกเส้นได้ด้วยเนาะแต่ปลาหมึกแต่ละชามจะไม่เท่ากันนะคะ ไซส์นี้จะเป็นไซส์ย่อมๆนะคะ130 140นะคะ เหมือนรถไฟเลย สุดยอดมากเลย ขอบอกเลยนะคะว่าเจ้มจนทุกชามจ้า โอ้โห น่ากินมาก เยี่ยมยอด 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 โอเค เราไปโรยผักโรยนะคะ พร้อมเสิร์ฟด้วยเกี๊ยวกรอบกรอบกรอบ โอเคจ้า เดี๋ยวเราไปเสิร์ฟกันค่ะ